โอ้ก็เล่นใหญ่เล่นโตเลยนะครับสำหรับคนเขมรพอล่าสุดได้มีการบรรจุกุนขแมร์เข้าไปในการเรียนการสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยจะมีเพียงแค่1โรงเรียนก่อนนะแถมได้รับบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือจากโปรโมเตอร์อย่างจเลจันทรด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยที่บริจาคให้กับโรงเรียนเห็นบอกว่าแกซื้อมาจากประเทศไทยนะครับอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิม เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่มันกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงในสังคมเขมรนะครับโดยมันจะมีอยู่2เรื่องนะซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกัน เรื่องแรกก็คือเมื่อวานที่ผ่านมามันมีการประกาศอย่างเป็นทางการของ Facebook โปรโมเตอร์มวยคนดังที่ชื่อว่าจเลจันทรนะครับซึ่งคนไทยก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคนที่เบี้ยวค่าตัวของบัวขาวนั่นแหละ โดยแกออกมาโพสต์ใน Facebook ประมาณว่านี่เป็นข่าวดีสำหรับการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมรที่ได้มีการบรรจุกุนขแมร์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการเรียนการสอนซึ่งจะทำให้ศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษเขมรที่ทิ้งเอาไว้เป็นพันๆปี ได้ถูกเผยแพร่ให้กับเยาวชนของเรา วันนี้ผมได้มาพบปะกับอาจารย์ที่โรงเรียนศรีโสวาทเพื่อเป็นการเริ่มต้นร่วมกันที่จะให้ลูกหลานของกัมพูชาได้ฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่ออัตลักษณ์ของชาติต่อไป ทางจเลจันทรเขาก็โพสต์เฟซเอาไว้ประมาณนี้นะครับแน่นอนมันมีสื่อของเมนได้ออกมาทำข่าวนี้กันยกใหญ่ว่านี่เป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกของการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของเขมรแต่เบื้องต้นมันจะมีเพียงแค่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวก่อนนะครับและอนาคตก็จะมีการขยายต่อไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนหากมีการสอนวิชากุนขแมร์อย่างเป็นทางการมันก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือให้กับนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันใช่ไหม ทางสเลจันทรเนี่ยเขาก็มีการบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนนี้เอาไว้ใช้ด้วยนะครับและไม่น่าเชื่อว่ามีคนตาดีเนี่ยไปสังเกตว่าเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดแกน่าจะซื้อมาจากประเทศไทยนะครับซึ่งก็น่าจะซื้อมาจากค่ายมวยแฟร์เทค ซึ่งก็เป็นค่ายมวยดังของประเทศไทยเรานั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับจากประเด็นที่มีการเปิดสอนกุนขแมร์อย่างเป็นทางการภายในโรงเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่น่าสนอกสนใจของคนเขมรเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาชอบอยู่แล้วเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับกุนขแมร์เนี่ย ยิ่งถ้ากุนขแมร์ถูกสอนให้กับเยาวชนรุ่นหลัง เพราะณปัจจุบันนี้เยาวชนรุ่นหลังของพวกเขาก็ไม่ค่อยที่จะสนใจกุนขแมร์สักเท่าไหร่ ทั้งที่คนรุ่นพวกเขาเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันกุนขโมยกุนขแมร์ ให้ออกไปสู่สายตาของชาวต่างชาตินะครับแต่ดูเหมือนกับว่าพยายามดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ค่อยจะขึ้นสักกะทีแต่ถ้ามีการสอนกุนขแมร์ให้กับคนรุ่นหลังเนี่ยก็หวังว่าคนรุ่นหลังนี่แหละที่จะเป็นตัวแทนในการเผยแพร่กุนขแมร์ต่อไป สุดท้ายเรื่องที่ว่านายเจเลจันทรเนี่ยแอบไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือจากประเทศไทยเอามาบริจาคให้ที่โรงเรียนนะครับเรื่องนี้ก็ไม่มีคนเขมรคนไหนที่ทราบนะครับหลักๆก็จะเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีขายในทั่วไปในกัมพูชานั่นแหละแล้วก็เป็นอุปกรณ์ของกุนขแมร์แต่ความเป็นจริงเนี่ยคือซื้อมาจากประเทศไทยชัวร์ๆซึ่งคนกัมพูชาเขาไม่ทราบเรื่องนี้กันสักคนแต่ที่น่าทราบเนี่ยพอดีไปเห็นในเพจของคนไทยที่ชื่อว่า Amazing World Culture Club อันนี้ก็ต้องขอให้เครดิตกับเพจของเขาด้วยนะก็ขอบคุณมากๆที่เอาเรื่องนี้มาตีแผ่นะครับสุดท้ายก็คงจะต้องจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของกุนขแมร์กันต่อไปว่าคนกัมพูชาเขาจะผลักดันกุนขแมร์ไปได้อีกสักกี่น้ำซึ่งในตอนนี้ก็พยายามกันอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไว้เจ้าตีเอโกเทเซล่าหรือว่าจะเป็นการเอาไว้เจ้าเดฟลูดักซ์มาผลักดันแต่รู้สึกว่าดันยังไงเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักเท่าไหร่นะรู้สึกว่าชาวต่างชาติเนี่ยพวกเขายังคงให้ความสนใจกับมวยไทยของเรามากเหมือนเดิมนะครับเพราะมวยไทยเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีการบรรจุเอาไว้ในวิชาการเรียนการสอนแต่ทุกคนที่เป็นคนไทยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็รักและหวงแหนมวยไทยกันทุกๆคนนะครับอันนี้นะค่อนข้างจะมั่นใจนะ รวมถึงชาวต่างชาติในหลายๆประเทศก็เคยมีการบินตรงมาขอตัวแทนของคนไทยนี่แหละให้ไปเป็น ครูฝึกสอนมวยไทยที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการใส่มวยไทยเนี่ยเป็นวิชาการเรียนการสอนของพวกเขาด้วย โดยในตอนนี้นะครับมีประเทศที่บรรจุเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือประเทศฟินแลนด์เขาบรรจุมวยไทยเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการศึกษาของประเทศเขาด้วยนะโอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของมวยไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกันเป็นอย่างดีมาโดยตลอดทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ากุนขแมร์ถูกบรรจุเอาไว้ในการเรียนการสอนแล้ว1โรงเรียนนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทางทะเลจันทร์เนี่ยเอาไปบริจาคพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าการสอนกุนขแมร์ในโรงเรียนมันก็ถือเป็นเรื่องดีนะแต่มันจะดีกว่าถ้าหากให้นักมวยของกุนขแมร์เนี่ยได้รับการศึกษาที่ถูกต้องเพราะผมมั่นใจมากๆว่านักมวยกุนขแมร์หลายต่อหลายคนพวกเขาไม่ได้เรียนหนังสือคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสนับสนุนความคิดนี้ 100% คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีศิลปะการต่อสู้ของเขมรควรที่จะรวมอยู่ในชั่วโมงการเรียนการสอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก้าวแรกอยู่ที่โรงเรียนมัธยมศรีโสวาทหวังว่าในหลังจากนี้จะมีอีกหลายๆโรงเรียนทั่วประเทศที่จะได้รับโอกาสเช่นนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนความคิดนี้หวังว่าพวกบ้านเลขที่2จะไม่ทำตามแบบเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนความคิดนี้ 1,000% ถ้ายิ่งทำได้ทั่วประเทศ ไม่รู้มันจะดีขนาดไหน แล้วถ้าอนาคตถ้าหากขยายออกไปต่างประเทศได้ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆ สนับสนุนให้นักเรียนเรียนกุนขแมร์อย่างน้อยๆ ก็เพื่อที่จะทำให้พวกเขาห่างจากยาเสพติด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมสอบถามอะไรหน่อย ถ้าหากเป็นเด็กจากโรงเรียนอื่น จะขอเข้าไปร่วมเรียนที่นั่นด้วยได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชากำลังจะสร้างอาณาจักรกุนขแมร์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสอนให้นักเรียนรู้จักกุนขแมร์ไม่ใช่ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยไปทะเลาะกันเองนะ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะคนเขมรทุกคนเขาก็จะไม่มีใครทราบเลยซากกับคนว่าอุปกรณ์ที่ทางเจเลจันทรบริจาค ให้ไปเนี่ยรับมาจากไทยเรานะครับ ถ้าหากรู้เนี่ยรับรองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวอย่างแน่นอนว่าเอาของพวกเสียมมาใช้อีกแล้ว จริงๆเนี่ยตรงอุปกรณ์มันก็มีเขียนอยู่นะครับไอ้คำว่า Fair Tech เนี่ยแต่ว่าเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือคนเขมรเขาอาจจะอ่านกันไม่ออกนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะรับมาจากฝั่งยุโรปเสียมากกว่านะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเนื้อหาสาระของคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะ อ๋อ ก่อนลากันขอฝากอะไรไว้สักหน่อยละกันนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะมีช่องทางการติดต่อหลายๆ ช่องทางเลยนะ ใครที่สะดวกก็ เข้าไปกดติดตามในทุกๆช่องทางของนาด้วยกันละกัน เพื่อเราจะได้มีช่องทางเอาไว้คุยกัน แล้วก็จะได้ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลย ก็แล้วกันขออนุญาตยก2มือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่า สวัสดีและสวีดัสครับ